เอาละเรามาดูของต่างประเทศบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆว่าหน่วยงานของประเทศอังกฤษเกี่ยวกับ หน่วยงานที่ว่าด้วย การสื่อสาร จริงๆเขาเป็นหน่วยงานของรัฐนะ เป็นหน่วยงานของรัฐ แต่เขาทำแบบ informal หรือไม่เป็นทางการนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าเอา ตัว เด็กผู้หญิงนะคะ ในวัยหนุ่มสาว ใส่ชุดอยู่บ้านธรรมดานะคะ อาจจะเป็นในห้องนอนนะคะ มา มา มาใส่ไว้ในหน้าแรก ในหน้าแรกเลยนะคะ แล้วเป็นรูปใหญ่รูปเดียวนะคะ ดูเป็นไงคะ อบอุ่นนะคะ กันเอง ทั้งๆที่เป็นหน่วยงานรัฐ ลอง ลองดูนะคะ หน่วยงานรัฐของไทยมีไหมคะ มีไหมคะ ลองดูนะคะ <laughs> ก็ ก็ ก็อาจจะแบบว่า เป็นตัวอย่างว่าเขาเอาสิ่งที่น่าสนใจที่สุดขึ้นมาไว้หน้าแรก แม้กระทั่งหัวข้อ ลองดูนะคะ หัวข้อที่น่าสนใจที่สุดคือหัวข้ออะไรคะ สีแดงอยู่ใต้ภาพ คือหัวข้อเขียนว่า report and complaint or uh, an issue คืออะไรคะ คือร้องเรียน หน่วยงานของเขาเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือร้องเรียน อันนี้ ก็คือวัฒนธรรมเขานะคะ เขาเปิดให้ประชาชนร้องเรียนได้นะคะ อันนี้ซ้ายมือก็ อ่านง่ายเหลือเกิน ประชาชนอยากรู้อะไรคลิกทันที เห็นไหมคะ เข้าถึงง่าย ประชาชนใช้อันนี้เยอะมาก Ofcom เป็นหน่วยงานด้านการสื่อสารนะคะ เอาละ เรามาดูซิ โอ้โห อันนี้ อาจารย์ขออนุญาตนะคะ เป็นสำนักข่าวที่ชื่อว่าไทยพับลิก้า ทำดีเหลือเกินนะคะ ขออนุญาตยืมมาเป็นตัวอย่างว่าเขาทำ หัวข้อเนื้อหาซับซ้อนมาก คือการกู้เงินโครงการกยศนะคะ เนื้อหาซับซ้อนเหลือเกินนะคะ แต่เขาสามารถแปลงเนื้อหาที่ซับซ้อนทั้งหมดเป็นอินโฟกราฟิกง่ายๆ ไม่กี่หน้านะคะ พาดหัว มีแค่ห้าคำ คือไปเรียนอะไรกัน อันนี้เป็นการพาดหัวที่ตั้งคำถามนะคะ เป็นการตั้งคำถามกับผู้ชมผู้ฟังผู้อ่านด้วย เพื่อให้เกิดการตั้งคำถามแล้วคลิกเข้ามาดู เป็นเทคนิคนึงนะคะ เทคนิคนี้เรียกว่าเป็นเทคนิคของการ ก็คงจะคล้ายๆกับการ clickbait หรือการที่เรียกว่าตั้งคำถามเพื่อให้ผู้ชมอยากรู้นั่นเองนะคะ อ่า เห็นไหมข้อมูลซับซ้อนเขาทำยังไงคะ ทำเป็นอินโฟกราฟิก ดึงเอาเฉพาะเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญที่เขาอยากนำเสนอ กู้กยศไปเรียนอะไร เอาเรียนอะไรบอกไปเลย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรียนอันนี้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำอันนี้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาธารณสุข เห็นไหม เขาก็ใส่ไอคอนน่ารักน่ารักนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แพทย์ แพทยศาสตร์สัตวแพทย์มีรูปกระต่ายน่ารักอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะนี่เห็นไหมผู้กู้ยืมเป็นไงล่ะ สี่แสนกว่ารายแทนที่แบบจะมีตัวหนังสือตัวเลขเอาตัวตุ๊กตาขึ้นมาด้วยผูกจุกสักนิดนึงนะคะมีวงเงินกู้ยืมเฉลี่ยวงเงินให้ดูด้วย สามตัวง่ายๆอย่างนี้แทนที่เราจะไปเขียนอะไรมากมายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ได้นำเสนอตัวอย่างไปหลากหลายรูปแบบแล้วนะคะ จะมีตัวอย่างทั้งเป็นทางการไม่เป็นทางการวิชาการนะคะหน่วยงานรัฐและสำนักข่าวนะคะท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะมันสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านผู้ชมได้อ่านและได้เรียนจากคลิปก่อนๆหรือไม่อย่างไรนะคะเทคนิคนี้ไม่ยากนะคะลองฝึกทำดูนะคะและขอให้ท่านผู้ชมได้ออกแบบสารได้ประสบความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ